ทุกคน รีวิวยามเย็น รีวิวบรรยากาศยามเย็น ช่วงนี้ไม่มีฝนตกแล้วนะ ฝนไม่ตกมาสองวันแล้ว ท้องฟ้าโล่งเลย นี่ก็อยู่ประมาณสิบแปด กี่โมงแล้วนายจะทุ่มหนึ่งยัง บ่ จะทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ ท้องฟ้าโล่งค่ะ โล่งโล่งวันนี้โล่งไม่มี ไม่มี ฝน ไม่มีฝนเลยวันนี้ท้องฟ้าโล่งมาสองวันแล้ว ยามเย็นเย็น ยามเย็นเย็นเงียบ ไม่มีลมเลยทุกคน นิ่งมาก นิ่งมากเลย ไม่มีลมสักนิดเลยดูดูดู ดู ตอนนี้ก็อยู่ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาไม่งั้นก็สิบแปดนิดๆสิบเก้าอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ดูนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา ไม่มีฝนวันนี้ไม่มีฝน ให้ดูยามเย็นไม่มีฝน บรรยากาศสวยๆ โล่ง ครึมครึม มืดมืด ฝนตก นิ่งมากไม่มีลมเลย ลมเงียบกิ๊บเลย นะต้นไผ่ ต้นไผ่ยังยังนิ่งเฉยเลย นะ ต้นไผ่ ต้นไผ่หลังบ้านน่ะ นิ่งมาก อ้าวอีกแล้ว หาส่องแมงกะชอนดีกว่ามั้งเนี่ยร้อนๆอย่างเงี้ย จับแมงกะชอนดีกว่ามั้ง เห็นนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อยากถ่ายบรรยากาศเย็นๆให้ดู จบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย